ไปดูกลางนิวคาสเซิลนะครับเราพูดเรื่องนี้กันอยู่เป็นประจำว่าตอนนี้กลาง3คนของนิวคาสเซิลเนี่ยคือกลางที่แข็งแกร่งที่สุดชุดหนึ่งของ
อืม
PremierLeague
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับไม่ใช่แค่ของนิวคาสเซิลนะ
ใช่ ใช่ใช่
คือทั้ง PremierLeague เลยคือโจลินตันนะครับบรูโน่กิมาไลส์แล้วก็ซันโดโตนาลี
ใช่
ไอ้3ตัวเนี้ยเราเห็นเขาเล่นมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าไอ้3ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า มันเล่นได้กลมกลืนสมดุลลุกรับเนี่ย
ใช่
มันไม่มีใครแบบโดดเด่นรับโดดเด่นลุก
อืม
คือมันจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยตัวนั้นลุกตัวนี้รับ
ใช่
แล้วมันยืดหยุ่นได้ตลอดเดี๋ยวไอ้โจลินตันขึ้นมา
ใช่ ใช่
วงลากบอลเดี๋ยวไอ้โตนาลี่ขึ้นมาทำประตู
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้กีมาไลท์ขึ้นมาทำประตูเดี๋ยวไอ้โตนาลี่ลงไปรับ
ใช่ ใช่ใช่
คือมันจะสลับสับเปลี่ยน
อืม
อ่า
หมุนเวียนกันได้เราดูแล้วเอ้ย ไอ้เหี้ยกลาง3ตัวเนี้ยแม่งมันครบเครื่องมาก
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแมนยูใช้ คริสเตียนเอริกเซนเนี่ยชิบแล้ว
อ่า อ่า <laughs> เป็นรองแน่ๆอ่า
มันอืดแล้ว ไม่รอดแน่ๆอันนี้เราดูกลาง3ตัวนิวคาสเซิลนะ
อ่า
แล้วไปดูหน้า3ตัวนิวคาสเซิล
ค่ะ
อ่า
อีซัก
อีซักฮาวิบาน
ฮาวิบาน
ไอ้เมอร์ฟี่
ยาคอบ เมอร์ฟี่ไอ้3ตัวนี้มันคล่องหมดเลย
เออ
อืม
นะครับอีซักเนี่ยมันเหมือนตัวฟรีเดี๋ยวมันไปซ้ายเดี๋ยวมันไปขวาเดี๋ยวมันลงมาเอาบอล
อืมอืมอืม
แล้วมันลากบอลได้อะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกลางดีกว่า
หน้า
หน้าก็ดี
หน้าดีกว่า
อืม
กว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมมันไหลลื่นเท่านั้น
อืม
ค่ะ
ไม่พอไอ้แบ็คสองข้างแม่งเร็วอย่าง
ลิฟาเพนโต
ไอ้ลิวาเป็นโต้คล่องอีก
เออทิปเปียเออเออ
ไอ้ที่เปียบคล่องอีก
อืม